ครับสวัสดีครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าช่องอีสานโอทอปนะครับกะบรรยากาศตามเคยนะครับยามมื้อแลงเลิกการเลิกงานแล้ว ก็นั่งแก้เมื่อยกันนะครับ อันนี้กะ ไปแน่สัก จักตึงนึงเอาละ กะคิดว่าสิพากันไปหาสอนกุ้งนะครับวันนี้กินไปกินมาผมคิดอยากหาแนวแก้มหาแนวกินแรงนะครับ
ยังอีกหัวนี่ไหม
เดี๋ยวสิไปหาสอนกุ้ง แต่ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งเด้อถ้าบ่ได้กุ้งกับบ่ฮู้ว่าสิกินหยังตอนแลงนะครับ นี่ทีมงานกำลังเตรียมตัวนะครับ
เฮ้ยมันเหลืออะไร
ฟังไหนฟังไหนทีมงานเขามีคนมื้อนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไป ทุกทุกคน
<laughs>
ครับผม
เขามีคนเขาอยู่คือเก่าบ่นี่
อยู่คือเก่าครับ
เก่าครับคือเก่า
เออคือเก่าคือเก่าบ่ขาดบ่หายนะครับก็สิมี
ตอน ตอนกุ้งเด้อพ่อพี่น้อง
มีผมนะครับว่าอยู่ข้างหลังนี่เสื้อเขียวๆนี่ก็เป็นสร้างต้อมทักทายนะครับ อืมพะนะโอ้ เสื้อฟ้าๆข้างหลังก็จะเป็นจานอ่าสร้างอาร์มนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่าสร้างอาร์มแล้วก็จะเป็น สร้างนนท์นะครับสร้างนนท์
นี่ครับ
สร้างนนท์แล้วก็อาจารย์ไปนะครับ
มาเลยครับพี่น้องพ้องไปมาเด้อมาเด้อแกงเมยแกงเมยน้ำแรง
<laughs> อันนี้ เชฟยูนะครับเมื่อคืนนี่เชฟยู
สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อถอนก่อนถอนก่อนยังจะลงไป
โอ้ที่แรก
เรียบเด็กก็
มันยังมีแห้งมันยังมีแห้ง
ที่แรกว่าสิบ่ไปนะครับเอาไปเอามาแล้วบ่มีแนวกิน
เอาไปล้างก่อน
เฮ้ยจานของคอย
บ่มีแนวกินแรงนะครับแล้วสิไปหาแนวกินเลย
มันบ่ไปก็จักสิกินหยัง
เอาไปล้างเลย
นั่นดิ
เอาไปล้างเลย
โอเคครับเดี๋ยวเขาเตรียมตัวนี่เขา
ต้องล้างให้มันหวานไป
อาวุธอาวุธเดี๋ยวสิให้เบิ่งอาวุธนี่เขาเอิ้นหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่
แยงแยง
แงง
แยงสันกุ้ง
อยู่สกลนครนี่เขาเอิ้นแงงนะครับแต่ถ้าเป็นอยู่สารคามนี่เขาสิเอิ้น
บ่ ล้างล้างก่อนนะไปหา
ดัง อ่าแต่แต่ละหม่องก็เอิ้นบ่คือกันแต่สรุปว่ากะ
บ้านนั้นไปหา
จะไปล่าง
คืออาวุธนี่แหละครับ
ไปเลยนั้นไปหา
อาวุธการทำมาหากินโอเคครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวสิพายางไป
Okay.
ไปกันเลยเฮา
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ไปก่อนได้
ลงนี่บ่
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
ลงก็ลงดิเว้ยหนาวดิ
สร้างหยังอยู่นี่
แก้หนาวต้มหนาวเนาะ
โอ้ยแก่หนาว
มาเด้อพี่น้องแก้หนาว
แกนไหม
อากาศมันหนาวอ๋อ
เดี๋ยวมีอย่างไรครับมื้อนี้ก็มาสอนกุ้งมาเป็นดึก
เอาแห้งเอาแห้ง
ตะเวนดึกดึก
ๆเป็นดึกๆเนี่ย เอาเป็นดึกๆเนาะ
เอาไปต่อไปมือกล้อง
สิว่ากลางเว้นมันก็สิบ่แม่นมันบ่มืดนะ
เสียบอกเคยว่า
เบิดเด้อ
เอ้า นี่ผู้ใด
โอ้มื้อนี้เฮ็ดดังไหม ดังไหมเด้อนี่ดาวไหมมื้อนี้
ดาวไหมพี่น้อง
เอาตะวัน มือที่ฝาก
หมานบ่หมานก็รู้จักมื้อนี้ละ
พี่น้องคนใส่เผาเด้อ
อันนี้ เกือบแค่
เดี๋ยวนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อ เลิกกันไหนได้บัดน้ำ
หนาวบ่หนาวบ่
โคตรอุ่น
น้ำรู้เลยนะ
เฮ้ย
หากินมาก
แอน
จ้าเอ๋
ลูกลูกยังไงไปมัน
โอ้ยกุ้งมีอยู่ดีกุ้งกุ้ง
โอ้ยชิดต้มกันอีเหรอ
โอ้ยพี่น่ะเบิ่งเลยตาดิใหญ่ อุ้ยกุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
ปาดใส่จะเบิ่ง
กุ้งไงเฮ้
ฝ้าซุ่มกัน
นี่
โอ้ตัวใหญ่
ตุ่มไหมครับ
เอามือใช้คมหอยว่านเลยได้หนิเห็น
อยู่นี่
ตุ่มกันมี
ตุ่มเลยเนาะตุ่มเลย
ล้อม
นี่
ปลาเนี่ยปลา
อย่างนี้วะ
มันมี
โอ้ยเดี๋ยวปลาตัวนึงออกไป
โอ้โห ทีนี้ตัวที่สองอะไร
<laughs> ปลา
เห็นอยู่มันเขาอยู่
โอ้
พี่ปานพี่ว่าทงพี่มันเข่าฮะ
ปลายังก่อ
ปลาทง
ตรง ตัวเงา
ปลาทดทง
ปลาสักกุ้ง
อาจสิบ่ได้หลายนะครับแต่อาศัยลูกมันนะครับ อาศัยลูกมันโอ้ได้อยู่ได้อยู่มันคิดว่าสำหนึ่งเด้อนี่เด้อนี่
แต่อยู่ไอ้ โค้งเจียมเขาบ่กินนะครับปลานี่นะครับนี่ปลาปลากำแหลมนี่ เขาว่าเขามันข้าวนะครับนี่
เข้าเรียบร้อย
ปลาปลาอย่างเขาเอิ้น
ปลาสักกุ้ง
ปลา ทง ปลากำแหลมนี่
แค่นี้เจียวมาใส่กระคุ
ทางอุบลเขาบ่กินนะครับนี่
โอ้ ความรู้ใหม่นะครับความรู้ใหม่ผมฮู้คือกัน
อุบลนี่เป็นเขื่อนของเงินโค้งเจียมนี่มัน เขาบ่กินเพราะมันข้าวเขาจะว่า
แต่ทางนี้เลย
ทางนี้โลข้าตากแห้งโลละสี่ร้อยครับ
เอาคือกันครับข้าวเดียวเบิด
โอ้มันตึงไปตึง
จานนู้นคือหายใจแห้งเลย
หน่วย เมื่อย
<laughs> ปอดไงเนาะ
อันนี้สอบถามมาแล้วจากคนโค้งเจียม แท้ๆคนแถวอุบลแท้ๆเลยสอบถามเขาเจ้าแล้ว เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เคยกินเขาเจ้าว่า
งั้นจำจุด้วยสั
แบบใดอีก ปลานี่บ่จำจุ
เนื้อเนาะ
วันดิกิโลนี่
ถึงแล้วเนาะ
ใช่ปะ
เอาใช่ละใช่ละ
ได้หลายอยู่ป่ะครับ
กุ้งครับกำลังจะปิ้ง นี่ปิ้งแล้วไม่กินแน่ฮะ อืมอืมแซ่บ แต่ว่าแต่ว่า
รสชาติรสชาติเป็นไง
โอ้หวานครับหวาน
เอาอีกตัวเอาอีกตัวเลยครับ
<laughs> เอาจะตัวพี่น้องบ่พี่น้องบ่เห็น
โอ้ย คือเมืองยองเลยปะ
ใช่ละใช่ละเอามาใกล้ๆพี่เบิ่งพี่น้องไงนี่
กุ้งกุ้งสอดมาเมื่อกี้นะพี่น้องอืมเอามา
อืม
อืม โอ้แซ่บพี่น้องสุดยอด
<laughs> เออ
ว่าหน่อยด้วยนี่
โมแมนปลาปีไก่
ปลาขาวน้อย
โมแมนปลาขาวสีสีอันนี่นี่
ปลาข้าวยังมันก็สิใส
ปลาขาว
นี่ปลา
ใส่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 
นี่นะปลานี่เอื้อนปลาปีไก่นี่ตากแห้งนี่แซ่บเลยนี่
ได้หยังเนี่ยได้หยังเนี่ยบอกพี่น้องแน่นี่ได้หยังเนี่ยนี่
หืม
ได้หยังเนี่ยน่ะในขู่
อันนี้ปลาปีไก่นะครับพี่น้องนี่เคยเห็นว่าปลาปีไก่นี่นะปลาปีไก่เขาเอื้อน
ใส่ปลาปีกไก่
หอยก็มีเด้อพี่น้อง
ตากแห้งแซ่บๆนี่
นั่นล่ะนี่หอยก็มี
ตากแห้งนี่ครับ
หอย
ที่ออกดูสิเบิน
ใส่หอยหอย
หอย
หอยยือบ่
หอยหอย จักหอย
หอยกินปลาครับหอยกินปลา
อืม
กำลังเศร้าพี่น้องเริ่ม
นั่งเศร้าซั่น โอ้มันมันมันคักมื้อนี้
นี่กระปูก็มี
โอ้ปูก็มีบาดนี้
อันนี้ปูหินครับพี่น้องปูหินนี่
โอ้ย ไปเสือ
ปูหิน
ไปคือปูจี
มันบ่กล้าหนีบมือข่อยดอก
ปูนี่อีพี
เอาจังใดอีกเฮา
ล่าง
สอนสอนไปบ่เอาเท่านี้
หลัก
เอาเท่านี้ละไป
ส่ำนี้ล่ะพอแล้วบ่นี้โอ้กินบ่เบิดดอกพอแล้ว
ความหมายพ่อนี่คือ
อือขัวเนื้อจังหวะ
กำลังนี่เพื่อ
นี่เด้อครับลากแยง
อาจจะว่าลงในล่างเงี้ยครับวัดเนี่ยติดแยงวัดเนี่ย
ซุปต่อ กะละ
โอ้เขาล้างแบบโบราณนี่ว่ะ
ก็กำลังสิเข้าบ้านแล้ว กุ้งก็ได้หลายเติบ แล้วแลงแล้วมื้อนี้
กองไฟกองไฟโอ้กองไฟกอง
อืมอ่าแบบกองไฟแล้วฟิงบุญ ปลาคอว่ามาถิ่มลงจักตัวแล้วนี่โอ้กำลังบ่ทัน
คนท่าสอนขึ้นดิ
<laughs> อืม ไปพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินบัดนี้
เอาเบิดลูก
อ่า ครับผมตอนนี้ก็มาฮอด บ้านแล้วนะครับ พอดีมือเปียกบ่ได้บ่ได้จับกล้องนะครับมาหัน สอนแล้วเอาพอได้กินนะครับบ่แม่นเอาพอได้กินดอก มันบ่หมานปานใดมื้อนี้บ่เป็นหยังครับก็กินได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้น กินข้าวแลงซื่อๆหาแต่กินหลายดอกมันสิอ้วน ครับกำลังเรียก เลือกเรียกแล้วแต่ผู้ว่า
อายุหักหัวโซ่แน่นี่พี่ หัวโซ่พี่น้อง
โทษนะ
นะครับกำลังเลือกอยู่
บานปี
นี่ที่เด็ดนะครับ
ทีเด็ดครับผม
เด็ด
หัวปลาซิวโชว์ให้นะน้อง
คนเรียก
แยกแยกนะครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้แยกปลา
ครับ
เออ เขาบอกเอามาสองสามอีกสามหนึ่งใส่กุ้งไว้ด้วยมันยังคอยบ่ได้บ่ายหลายเทียไปไปเอามาอีกอ่ะ
เดี๋ยวพี่
รอดแล้ว โอ้อันนี้ย่างเมื่อยนะครับนอนเอเลียดอยู่ย่างเมื่อยกูมู
ได้ไหมปะ
<laughs>
โอ้
กะสิประมาณนี้นะครับผม
ไอ้
ด่างล่างแล้วพี่น้องด่างแล้วเอาซ้ำนี่แหล้วเนาะพอได้กินแดง
อืม
เป็นระดับหนึ่งว่ะ
กุ้งเหนียวว่าสิ ตำเด้พี่น้องตำใส่บักกวกคักๆปลานี่ว่าสิ
อืม
เอ้อตัวเอ้อเอ้อแขนแขนแหน่หน่อยเนาะ
อืมใส่ผักเนาะ
ครับแมนแมนครับ สุดยอดสุดยอดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
อืม
เหมือนแบบเบอร์บาม อ่าโอเคนะครับวิธีการทำมื้อนี้บ่ได้ให้เห็น บ่แม่นหยังดอกครับฟ้าวเฮ็ดแนวกินยามมันดึก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้วบัด
นี่กำลังหาว่าเขา
มามามา
มา พอสิเฮ็ดการทำฟ้าวฟ้าวเฮ็ดแนวกินครับเดี๋ยวมื้อหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวหาเมนูใหม่ให้เฮ็ดผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ
ผักผักสวัสดีครับ
โอ้สุดยอดแล้ว นี่ครับเมนู เสียงขวดโคกกันตำบักหุ่งนะครับ ก็จะมีอูเพียนะครับ อูเพียปนกุ้ง ปนปลา อ๋อปลา แล้วก็อูเพียใส่ผักอีเลือด แล้วก็ผักกระเดานะครับ ผักกระเดาผักกาด นี่บรรยากาศ
โอ้หนาวหนาวหนาว ครับครับ
โอเคนะครับ